สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุให้ดูกันมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าข้างในเป็นอะไรนะคะมาเริ่มกันที่กล่องเล็กกันนะคะ
불 꺼진 방을 외로롭게 들어갈 때 신발을 벗을 때 마침 벨소리 날 부르는 목소리 같아. 스스로 모든 게 무장해제 사랑을 먹는 것 같아 like got it.
เปิดมาก็จะเจอกับ Trading Card นะคะ เดี๋ยวเอาออกมาดูกันว่าข้างในเป็นของใครค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นแบมแบม เราน่าจะสั่งของแบมแบมไปหมดเลยทุกใบนะคิดว่าใช่ใบที่สองก็แบมแบม แบมแบมแนวอันนี้เป็นแนวนอนนะคะ และใบสุดท้ายก็ ของแบมแบมค่ะ ก็ได้มาทั้งหมด 4 ใบนะคะ เป็นแนวตั้ง 3 แนวนอน 1 อันนี้คือแนวตั้ง 3 ใบนะคะ แล้วก็ แนวนอน ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นกล่องใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้จากนี่ค่ะร้านนี้
새벽 2시 반 집에 가는 길, 불타는 금요일 다 놀러 가는 길. 메시지 알림은 알리나고 전화 벨소리조차 피곤하네. 늦은 시간에도 연락이 많아. 와서 자리 빛내달래 사람.
그래도 즐겨 자긴 결국 너
너 아닌 어플들은 다 거둘게.
딴 여자는 너, 내 눈에는 너. Yeah, you know I like it. 내 집은 바로 너, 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 너. 넌 내 침대 위가 포근해. 넌 내 옷장 속처럼 화려해. You're my home, you're my home, you're my home girl. 넌 내 침대 위가 포근해. 넌 내 옷장 속처럼 화려해. You're my home, you're my home. 나의 집 girl.
แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นของทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละอย่างกันดีกว่าค่ะว่าคืออะไรบ้าง เริ่มที่อันนี้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นพวงกุญแจหน้าคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนะคะ Road to You อันแรกอันนี้เป็นของพี่มาร์ค อันนี้ของจินยองค่ะ ยองแจ ยุกยอม แบมแบม แล้วก็พี่เจบีค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น พินค่ะ เป็นเหมือนแบบเข็มกลัดอะไรเงี้ยนะคะ ให้เราเอาไว้ติดกระเป๋าติดเสื้ออะไรเงี้ยได้อันแรกก็จะเป็นของยุกยอมนะคะ พี่มาร์ค ยองแจ อันนี้แบมแบม จินยอง แล้วก็ JB ค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์หน้าคอน Road to You คอนเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์หนาๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการ์ตูนเป็นหน้า member นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น trading card เหมือนที่เป็นซองดำอันเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็น trading card ของ Pop Up Store นะคะ เป็นแบบรอบพิเศษอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นของแบมแบม อันนี้เป็นพวงกุญแจ อันนี้เป็นของกู๊ดเก่านะคะ คือเราสั่งของญี่ปุ่นไปด้วย แล้วก็ของเป็นของพวงกุญแจเก่าๆอะไรพวกนี้ด้วย พี่เขาก็เลยส่งมาให้ทีเดียวกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยองแจ I GOT7 Japan ค่ะนี่เห็นไหม ค่อนข้างจะใหญ่นะ เป็นเหมือนแบบ แบนๆ น่ารักน่ารัก มีพวงกุญแจ Meet Me ของพี่ JB นะคะ หายากมากกว่าจะได้มานะคะ แล้วก็อันต่อไปอันนี้เป็นพวงกุญแจ JB เหมือนกันค่ะ เห็นไหม ด้านหลัง อันนี้เป็นของยุกยอมนะคะ แล้วก็ได้อันจิ๋วมาอีกสองอัน อันนี้ของจินยอง แล้วก็อันนี้ของแจ็คสัน ชิ้นต่อไปนะคะ นี้เป็น photocard set 6 member นะคะ ของญี่ปุ่น แล้วก็ อันนี้จะเป็นผ้าเชียร์นะคะ unit โค ของมาร์คแบม แล้วก็อันนี้เป็น ของ unit Reborn น่าจะของ JB ค่ะ ใช่ JB กับจินจิน เอ้ย JB กับยองแจนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เป็นผ้าเชียร์ของจินยองกับยุกยอมนะคะ เหมือนแบบว่าที่มี unit สามคู่ใช่ไหมก็จะเป็น คู่หนึ่งก็จะมีผ้าเชียร์หนึ่งอันหนึ่งอันอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลยสั่งมาหมดสามแบบนะคะ ส่วนอีกสองอย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นของแถมค่ะที่ได้มา พี่เขาแถมให้นะคะ จะเป็นการ์ดเนื้อเพลงอันนี้เป็นแบบรวมนะคะ ที่แถมมากับอัลบั้ม เรายังไม่มีแบบรวมก็เลยขอพี่เขาไปว่าแบบขอ เนื้อเพลงที่เป็นรวมได้ไหมพี่เขาก็บอกได้พี่มีอะไรอย่างนี้ เราก็เลยได้มา อันนี้ก็เป็นเหมือน message card นะคะ ตั้งแต่คอนเก่าและ My Swagger ที่ญี่ปุ่น ก็เป็นของแถมมาขอบคุณนะคะ อันนี้นะคะเป็นของแถมอีกอย่างหนึ่งที่ได้นะคะ แถมหนักมาก เป็นช็อกโกแลตที่ ขายที่คาเฟ่อะค่ะ ที่จะเป็นแบบของ member เป็นซองๆ เราก็สั่งไปแต่ว่ายังไม่ได้เลยได้ของแถมมาก่อนไว้เดี๋ยวจะลองกินดูนะขอบคุณนะคะ ที่แถมให้ <laughs> อันนี้เป็นของทั้งหมดที่ได้มานะคะ ก็ถ้าใครชอบสงสัยหรืออะไรก็ตามกด คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ ถ้าเราเห็นเดี๋ยวเราจะไปตอบให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
지친 하루 집만 들어가면 You take the weight off my shoulders. 너만 보면 소파 위에 두 발 kick back relax hot to go bad time just lay back. 인생의 비타민 my girl I wanna show you off to the whole world. 언제나 내 곁에 있겠지 baby 너 Yeah 그냥 너는 나지.
그냥 너는 나.
넌 내 침대 위가 참 포근해. 넌 내 옷장 속처럼 화려해. You're my home, you're my home, you're my home girl. 넌 내 침대 위가 참 포근해.